สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปกบยางมือใหม่นะครับวันนี้อยู่กับงาน limited ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากค่ายกบยางสมดีนั่นเองนะครับหลายๆคนคงถามว่าเอ้านะทำไมเดือนนี้งาน limited ออกไวจังเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย งาน limited เนี่ยออกไวออกช้ามันอาจจะขึ้นอยู่กับจินตนาการแล้วก็ไอเดียนิดนึงนะครับพอดีจังหวะไอเดียมันมานะครับจังหวะไอเดียมันมานะหนวดก็ไม่อยากปล่อยไอเดียทิ้งเปล่าก็เลยทำซะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นงาน limited ประจำเดือนมีนาคมไปเลยตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับหรือว่ายังไม่ได้ลงประมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่านำรายละเอียดมาอธิบายให้ฟังกันก่อนนะครับงาน limited ตัวนี้นะครับมีชื่อว่ากบยางสองหน้าสองยุคนั่นเองนะครับจินตนาการของงาน limited ชุดนี้มาจากอ่าน้าหนวดก็นั่งคิดไปคิดมาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมไปถึงล่าสุดที่มีงานรับปริญญาใช่ไหมครับที่มันออกแนวสีสันมากเลยสามารถให้นักศึกษาหรือนิสิตเนี่ย สามารถ create ท่าทางในการรับปริญญากับผู้ที่ส่งมอบปริญญาได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของกบยางสองหน้าสองยุคนั่นเองนะครับจินตนาการของ กบตัวนี้นะครับก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งยุคมืดยุคมืดเนี่ยด้านนี้แล้วกันนะครับด้านสีดำแล้วก็มีลายสีทองเนี่ยนะครับก็คือยุคมืดหรือว่ายุคโบราณเก่านะครับหรือว่าความ ที่ไม่มีการพัฒนาอยู่กับสิ่งเดิมๆหรืออะไรเงี้ยนะครับก็แต่ว่าไอ้เส้นสีทองเนี่ยก็จะจินตนาการว่ามันเป็นขุมทรัพย์ของ ใครบางกลุ่มนะโดยประมาณนั้นนะครับ <coughs> ในเรื่องของตาสีแดงเนี่ยก็จะสื่อสารให้ว่าในยุคมืดเนี่ยหรือว่าในยุคโบราณอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรสิ่งสิ่งร้ายต่างๆนะที่มันมีผสมผสานอยู่บ้างนะครับอ่าโดยประมาณนะครับนี่นี่ก็คือในด้านของยุคมืดนะครับส่วน ยุคสดใสหรือยุคสีสันเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่หรือว่าแนวคิดใหม่ๆนะครับที่จะมาทดแทนในอนาคตที่จะมาผลักดันนะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็น วงการกีฬาวงการบันเทิงหรือว่าวงการอื่นๆนะครับที่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่รวมถึงวงการการศึกษาด้วยนะครับที่ได้ยกตัวอย่างไปนั่นแหละครับก็เป็นยุคของสีสันต่างๆนะครับที่จะมาเป็นแรงผลักดันนะครับพัฒนา เขาเรียกว่าวงทุกวงการในอนาคตได้นั่นเองจึงเกิดกบยางสองหน้าสองยุคขึ้นมานะครับจะสังเกตว่า ตรงปากมันเนี่ยนะครับจะถูกกากบาทไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่ากบยางสองยุคสองหน้าเนี่ยนะครับก็จะยังคงถูกปิดปากในบางเรื่องอยู่นะครับอันนี้เป็นจินตนาการของศิลปินผู้สร้างอย่างน้าหนวดนะน้าหนวดคิดเองเออเองนะอย่าไปซีเรียสนะครับก็นะครับกบยางตัวนี้ก็จะยังคงถูกปิดปากในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับถึงแม้จะมียุคของความสดใส colorful เข้ามาทดแทนบ้างในส่วนของยุคมืดนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับที่จะถูกปิดปากอยู่ก็ยังมีนะครับตรงนี้น้าหนวดเขียน ชื่อภาษาญี่ปุ่นของน้าหนวดไว้ด้วยนะครับเป็นกิมมิคเล็กๆไว้นะครับที่คอของกบนั่นเองนะครับและกบตัวนี้นะครับหรืองานศิลปะตัวนี้ยังกลับใจอีกต่างหากเห็นไหมครับว่ามันใช้ตูดวิ่งมันไม่ใช่ใช้หัววิ่งแล้วนะครับฉะนั้นนะครับแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าความสดใสหรือยุคใหม่หรือสิ่งที่มันเขาเรียกว่าความแปลกใหม่เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาทดแทนสิ่งเดิมๆอยู่บ้างนะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่ากบยางตัวนี้ดีนะแต่ว่าให้เป็นแนวทางในเรื่องของงานศิลปะหรือแนวคิดนั่นเองนะครับว่า อ่ามันก็จะมีสิ่งใหม่ๆก้าวเข้ามานะครับสู่ในวงจรทุกหลากหลายวงการนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นจินตนาการของเจ้า กบสองหน้านะครับกบยางสองหน้าสองยุคนั่นเองนะครับ ยุคมืดนะครับน้าหนวดก็ใช้วิธีการ ชุบสีดำนะครับแล้วก็ลงลายเส้นสีทองลายเส้นสีทองนี่ก็เป็นเหมือนเครือข่ายนะครับเครือข่ายเครือข่ายที่เป็นสีทองเนี่ยก็เครือข่ายทางด้านของอความมั่งคั่งอะไรต่างๆนะครับแต่มันอยู่ในความมืดความเทาอะไรประมาณนั้นนะครับดวงตาก็แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวความร้ายกาจต่างๆที่มีอยู่ในยุคมืดด้วยนะครับส่วนในยุคของความสดใสเนี่ยนะครับน้าหนวดใช้วิธีการเล่นสีทุกสีเลยนะครับนั่นก็เป็นตัวแทนของความเปิดกว้างของโลกใบนี้นะครับแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นสีขาวที่ทุกคนสามารถแต่งแต้มอะไรลงไปก็ได้แม้กระทั่งสีดำก็มีสีเทาก็มีรวมถึงสีอื่นๆนะครับลวดลายก็มีในรูปแบบของความเป็นกลมเป็นเส้นนะครับเป็นโค้งงอต่างๆเป็นเหลี่ยมต่างๆนะครับฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวแทนของยุคที่มีความสดใสนะแล้วก็มีความแปลกใหม่แตกต่างนะครับนำไปสู่การพัฒนาต่างๆนั่นเองนะครับอ่านะตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดพามาดูนะครับว่าตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่ชุดห้องเครื่องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ความยาวของกบตัวนี้นะครับอยู่ที่นะครับ สี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับโดยพื้นฐานของมันเนี่ยตัวนี้สามารถประกอบกับเบ็ด สอง โอ ได้แต่พอมันกลับใจปั๊บเนี่ยนะครับเปลี่ยนจุดเจาะปั๊บเนี่ยมันจะประกอบกับเบ็ด หนึ่ง โอ สีไทเทเนียมของน้าหนวดได้อย่างดีเลยนะครับอ่ะมาดูบริเวณกว้างที่สุดของกบตัวนี้นะครับ <coughs> อยู่ที่ สองจุดสองห้า เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับอยู่ที่ ความสูงนะโดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็เป็นโดยรอบนะครับเป็นกบยางแบบปกตินะครับมาเขียนลวดลายเอาเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับนี่คืองาน limited ประจำเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากค่ายกบยางสมดือโดยศิลปินผู้สร้างอย่างน้าหนวดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดห้องเครื่องกันนะครับชุดห้องเครื่องนี่ก็นะเป็น ด้านหน้านะครับจะเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับชุดห้องเครื่องนี้น้าหนวดใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยนะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับคล้องด้วยเบ็ด หนึ่ง โอ สีไทเทเนียมของ เอส เอ็น เอส นะครับชุดภายในเนี่ยก็เป็นตะกั่วฟิวบีบนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะครับบีบก่อนแล้วค่อยหุ้มนะเออแล้วก็ชุดท้ายเนี่ยจะเป็น split ring ของที่ก้านเบ็ดนะครับแล้วก็ต่อด้วยลูกหมุนเบอร์สี่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นว่าลูกหมุนหน้าหลังนี่เท่ากันเลยนะครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะแล้วก็ต่อด้วย split ring และก็ใบสปรินคู่นะครับก็จะเป็นใบที่เซาะล่องนะครับเป็นใบตีน้ำสร้างฟองด้วยนะครับแล้วก็ใบเคาะหนึ่งใบนั่นเองนะครับนี่นะ นี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องนั่นเองนะถือว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ไปเลยนะครับมาดูเรื่องของน้ำหนักบ้างนะครับน้ำหนักแยกส่วนก่อนนะครับแยกส่วนเนี่ยตัว body เนี่ยนะครับน้ำหนักอาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวน้าหนวดบรรยายให้ฟังนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กรัมนะครับอ่ะส่วนชุดห้องเครื่องเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสี่สอง กรัมนะครับรวมน้ำหนักทั้งหมดก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก หรือประมาณ หนึ่งแปด นี่แหละนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด กรัมนั่นเองนะอ่ะนี่ก็เป็น ชุดห้องเครื่องและตัว body ของเจ้ากบยางสองยุคสองหน้านั่นเองอ่ะต่อไปเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปประกอบชุดเบ็ดกันนะไปประกอบชุดเบ็ดกันนะครับน้าหนวดก็ยังไม่ได้ประกอบเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามัน อ่าเราเราแค่กะกะขนาดนะครับกะขนาดแล้วก็จินตนาการตามอ่าขนาดที่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดขอใช้อ่า น้ำหล่อลื่นไม่ใช่ <laughs> น้ำยาหล่อลื่นนะครับที่บริเวณชุดห้องเครื่องนิดนึงก่อนเพื่อให้มันประกอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะใครถามน้ำยาหล่อลื่นนี่น้ำยาอะไรก็ไอ้อะไรนะอ่าน้ำมัน หยอดลูกปืนนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับอ้าวเดี๋ยวเราประกอบชุดเบ็ดไปให้ดูกันเลยนะครับนี่นะ โดยพร้อมกันนะครับไอตัวอุปกรณ์ในการประกอบนี่นะหนวดก็ใช้ลวดสแตนเลสนี่แหละนะครับที่เมื่อก่อนใช้ทำชุดท้ายของเจ้ากบยางนี่แหละนะครับนี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะแล้วก็น้าหนวดก็เอาคีมนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาคีมมาดึงให้มันออกมาปั๊บ ตัวนี้จะให้ลูกหมุนโผล่ออกมาด้วยนะครับนี่โผล่ออกมาแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็จัดทรงนิดนึงนะมันจะติดบริเวณดวงตาหน่อยนะครับเราก็จัดทรงให้มันเข้าทรงนิดนึงนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวจัดพื้นที่หน่อยนะครับ อ่ะนี่เราก็จะได้กบยางกลับใจนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่กบยางกลับใจ กบยางสองยุค กบยางสองหน้านี่เองนะครับ งาน limited ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างที่น้าหนวดบอกไปนะครับ อุปกรณ์ครบเซตนะครับ แบบนี้นะ นี่หน้าตาแบบนี้และเป็นกบยางกลับใจด้วยนะครับ ถามว่ากันสวะได้ไหมนะครับ มันใช้ body ตัวมันนะครับ ถึงแม้เบ็ดจะเปิดแบบนี้นะครับ เนี่ยน้าหนวดให้ดูนะ เบ็ดเปิดนะ เกสรเบ็ดเปิดแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีการ์ดกันสวะของมันก็คือ body ข้างหน้านั่นเองนี่นะครับ นี่ body ข้างหน้าการ์ดกันสวะนะครับ แต่ส่วนใหญ่น้าหนวดมั่นใจไม่เอาไปใช้กันแน่นอนนะครับ ถ้าเจองาน limited แบบนี้เข้าไปนะครับ น่าจะเอาไปเก็บกันแน่นอนนะ ก็เป็นกบกลับใจนะครับ แล้วก็กบยางสองยุคสองหน้านั่นเองตามคอนเซปต์นะครับ งานศิลปะที่น้าหนวดได้อธิบายไปตั้งแต่ข้างต้นนั่นเองนะครับ ชุดห้องเครื่องนะครับ ชัดเจนมากนะครับนะ แข็งปักเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ชัดเจนมากตัวนี้เป็นงาน limited ไม่มีซ้ำแน่นอน ไม่มีใครทำแล้วแน่นอนน้าหนวดก็ไม่ทำแล้วด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าถือว่าจบโปรเจกต์ไปสำหรับเดือนอมีนาคมนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆ มีแค่นี้แหละนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ งาน limited ก็สร้างมาจากจินตนาการล้วนๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ตัวเนี้ยพิเศษก็คือมันไม่มีลายเซ็นน้าหนวดนะ ไม่มีลายเซ็นที่เป็นรูปหนวดนะ แต่มีชื่อภาษาญี่ปุ่นที่น้าหนวดเขียนชื่อน้าหนวดไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะนะนั่นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับกบยางสองหน้ากบยางสองยุคนั่นเองนะครับ หรือกบยางกลับใจนี่นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวดูว่าอ่าน้าหนวดจะปล่อยตัวนี้ด้วยวิธีอะไรนะครับ อาจจะเป็นวิธีประมูลหรือวิธีการ ซื้อโดยตรงก็แล้วแต่นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับ ตัวนี้เป็นงาน limited ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากค่ายกบยางสมดีโดยน้าหนวดนะครับ ไม่มีผลิตแล้วนะครับ มีตัวเดียวเท่านั้นนะครับทำตัวเดียวเท่านั้นนะอ่ะรายละเอียดบอกไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบต่างๆ วิธีการและ จินตนาการของ งานศิลปะชุดนี้นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะหนวดแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วกันนะครับช่องทางก็ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับติดตามได้ทุกช่องทางนะครับสาระดีๆนะครับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำกบยางมีมาฝากกันเรื่อยๆนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้นะหนวดกับกบยางสองยุคสองหน้าลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน